สวัสดีครับพบกับช่างเอก repair fitness นะครับบริการซ่อมเครื่องออกกำลังกายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับบริการทั่วประเทศนะครับผมวันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าตัวสายพานลู่วิ่งนั้นมีอาการเสียงดังนะครับและก็มี ตัวสายพานนะครับมีรอยพับรอยย่นบริเวณกลางสายพานนั่นเองนะครับวันนี้เราไปดูต้นเหตุกันนะครับว่าตัว ที่ทำให้มีอาการเสียงดังนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมไปเลยกันครับผมไป นี้เราจะมา ไขข้อสงสัยนะครับเรื่องตัวสายพานลู่วิ่งมีอาการเสียงดังนะครับสายพานมีรอยย่นนะครับตรงกลางสายพานนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรเรามาดูกันครับ เบื้องต้นถ้าลูกค้าสังเกตจากตัวเครื่องจะพบว่าจะมีรอยย่นนะครับ และจะมีรอยเรียบ และทำให้เกิดมีการเสียงดังนะครับมันดังจากจุดนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ โอเค ตัวนี้คือสภาพสายพานที่ทาง ร้านถอดออกมานะครับตัวสายพานนะครับ จะมี การฉีกขาดนะครับ แยกชั้นออกจากตัวเนื้อผ้าสายพานนะครับจะมีลักษณะนี้นะครับผม ตัวสายพานจะมีชั้นผ้านะครับมีชั้นผ้ายางแล้วก็มีพื้นนะครับเป็นที่เป็นสีดำนะครับรอยเกาะกับตัวสายพานนะครับอาการเสียนี้คืออาการเสียอย่างไรนะครับคืออาการเสียจากการเสื่อมสภาพอายุการใช้งานนะครับ ของลูกค้าเส้นนี้ก็อยู่ที่มัน5ปีนะครับลูกค้า สั่งซื้อใหม่ๆยังไม่เคยเปลี่ยน ของตัวสายพานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสเปคสายพานนะครับ ที่มาจากตัวเครื่องนะครับจะมีสเปคสายพานอยู่ที่500ความกว้าง500มิลลิเมตรนะครับความยาวอยู่ที่ 2,910 มิลลิเมตรนะครับความหนาจะอยู่ที่ 1.6 มิลนะครับ ตัวสายพานจะเป็นลายท้องผ้านะครับ ด้านบนจะเป็น ตัว ลายไดมอนด์นะครับเป็นลายตารางสี่เหลี่ยมนะครับช่วยยึดเกาะตัวสายพานนะครับ โอเค เรามาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ของลูกค้าเป็นแบรนด์ของ Horizon Adventure 1 นะครับ ตัวนี้สายพาน จะมีรอยย่นนะครับบริเวณกลางสายพานนะครับ เดี๋ยวทางร้านขึ้นคลิปให้ดูหน่อยครับว่าอาการ เป็นยังไงนะครับผม เราถอดมาดูด้านล่างนะครับตัวเนื้อผ้า สายพานนะครับ เส้นนี้ ก็จะมี นะครับตัวสายพานชั้นผ้าแยกออกจากกันนะครับผมจึงทำให้เวลาโดน roller นะครับเมื่อทำให้สายพานนะครับวิ่งไปจะมีการรีดอากาศออกนะครับทำให้เสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นทั้งเส้นเลยครับ ตัวนี้ของลูกค้าอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 4-5 ปีนะครับผม ตัวนี้สเปคสายพานเดิมจากโรงงานนะครับ โอเค จะเป็นขนาด 480 คูณ 200 910 นะครับ ความหนาอยู่ที่ 1.4 มิลลิเมตรนะครับ ทางร้านก็ทำการแก้ไขติดตั้งให้ลูกค้าจะเป็นสายพานลายไดมอนด์นะครับ ความหนาอยู่ที่ 1.8 มิลนะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดที่พบอาการปัญหาอย่างนี้นะครับ บนตัวเครื่องของลูกค้านะครับ มีการเสียงดังหรือว่ามีการพับของตัวสายพานนะครับ สันนิษฐานเลยครับ ตัวสายพานนะครับ เสื่อมสภาพแน่นอนครับ 100% นะครับ การดูแลอายุการใช้งานของตัวสายพานนั้น ดูวิธีง่ายๆครับ คือเราต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นสายพานนะครับ ทุกๆเดือนเดือนละ 1-2 ครั้งครับ หรือทุกสัปดาห์ก็ยิ่งดีครับ ถ้ามีการใช้งานเครื่องของลู่วิ่งเป็นประจำนะครับ อยู่ที่ 1-2 ชั่วโมงนะครับผม สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ทางร้านก็มีขายในช่องทาง Shopee Lazada TikTok และก็ Line Shop นั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ